วิทยุราชมงคลธัญบุรีนำเสนอเรื่องราวไลฟ์สไตล์เกร็ดความรู้สาระที่มาพร้อมกับเสน่ห์ที่เชื่อมต่อระหว่างคนรุ่นก่อนกับยุคปัจจุบันย้อนรอยทุกเรื่องราวที่น่าสนใจในความทรงจำที่ปัจจุบันถูกลืมเลือนกับรายการเรื่องเก่าที่เรารักดำเนินรายการโดย Chavalit Aroonthat ทาง FM 89.5 MHz วิทยุราชมงคลธัญบุรี
สวัสดีครับคุณผู้ฟัง วันนี้ผมดีเจตุ้ยชวลิต อรุณทัศน์นะครับแล้วก็รายการเรื่องเก่าที่เรารักทางคลื่น 89.5 สถานีวิทยุราชมงคลธัญบุรีกลับมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะครับในค่ำคืนวันศุกร์เวลาเที่ยงคืนถึงเที่ยงคืนครึ่ง และแน่นอนวันนี้เราอยู่กับน้องสาวที่น่ารักของเรานะครับคุณแตงโมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
น้องแตงโมภัทรธิดาพัชรวีระพงศ์นะครับมาอยู่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับเราในรายการนี้นะครับ
ค่ะ
วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 31 ใช่
31 แล้วพอดีเลยสิ้นป
เนาะ
ี
เรามากล่าวอวยพร ให้คุณผู้ฟังกันดีกว่าน้องโมครับ
ได้ค่ะก็ส่วนตัวโมนะคะ โมมีความรู้สึกว่าตอนนี้สถานการณ์บ้านเมืองก็
อืม
ค่อนข้างที่จะตึงเครียดอะค่ะ
ครับ
ก็อยากจะขอให้หลายๆคนนะคะแบบใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังต้องมีสติเยอะๆ แล้วก็อยากจะให้
อืม
แต่ละคนนะคะหาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ให้แบบ มั่นคงไว้เลยล่ะเพราะว่าเราก็ได้ข่าวมานะคะว่าทุกๆกี่ชั่วโมงเนี่ยมันจะมีคนฆ่าตัวตาย
อืม อืม
บ่อยขึ้นมากๆจากสถานการณ์ปัจจุบัน
ครับ
ซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าเศร้าแล้วมันหดหู่ ซึ่งเราไม่รู้ว่ามันจะสิ้นสุดจากเราจริงๆเนี่ยตอนไหน เพราะฉะนั้นคนที่ท้อแท้หรือคนที่แบบสิ้นหวังและอยากจะฆ่าตัวตายอย่างโมเองก็เคยมีความรู้สึกแบบนั้น
อืม
สิ่งที่จะทำให้คุณผ่านตรงนั้นมาได้คือเราต้องมีที่เหนี่ยวจิตใจที่มั่นคงมากๆ เช่นเราอยากจะสู้เพื่อใคร พ่อแม่ลูก หรือว่าอาจจะเป็น ในเชิงของศาสนา
อืมอืม
ถ้าคุณทำแบบนี้มันถือว่าเป็นการทำบาป
บาป
ไม่ว่าจะศาสนาไหนก็บาป
ครับ
ทางพุทธฆ่าตัวตายก็คือบาปที่สุด
อืม
คริสเตียนเองก็บาปที่สุดเหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคน แบบ เขาเรียกว่า มันเป็นสิ่งที่จำเป็นไปแล้วอะค่ะที่เราจะต้องอยู่กับโควิด
อืม ครับ
มันเลี่ยงไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็อย่าไปถามหาว่าเมื่อไหร่จะจบ เมื่อไหร่จะมีวัคซีนเมื่อไหร่จะนู่น
อืม อืม
เมื่อไหร่จะนี่แต่ให้ลองเถิบกลับมานิดนึง
ครับ
กลับมาก่อน กลับมาก่อน
อืม
กลับมาดูว่า เราเนี่ยจะอยู่อย่างไรให้มันมีความสุข
อืม ครับ
และอยู่ให้ได้แบบดูแลคนอื่นได้ด้วย
ใช่
ค่ะ
ครับที่สำคัญคือต้องดูแลป้องกันตัวเองให้ดีนะครับ
ใช่ต้องรักตัวเองก่อนอันดับหนึ่งเราถึงจะรักคนอื่นได้
ใช่ ครับแล้วก็มาตรการต่างๆก็อย่าลืมกันนะครับ
ใช่กาดอย่าตกนะคะเพราะว่า
ถูก
ถึงมันจะมียอดที่ซาลงแล้วเนี่ยแต่เราไม่รู้ความจริงว่ามันเป็นยังไงเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังตัวเองค่ะอย่าเผลออย่าเผลอไผลว่ามันแบบมันน้อยลงแล้วนะเราอนุโลมกับตัวเองหน่อยอย่าพึ่งค่ะ
อา ใช่ ใช่ บาง อืมหรือ บางคนได้รับวัคซีนแล้วก็จะประมาทนะที่ว่าจริงๆวัคซีนก็แค่ช่วยให้อาการทุเลาลงแต่ไม่ได้ป้องกันการติดนะครับ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะก็
ก็ต้องดูแลตัวเอง
ส่วนโมเองเนี่ยโมเป็นคริสเตียนโมก็ขอพระเจ้าคุ้มครองทุกๆคนเลยนะคะที่เข้ามาฟังแล้วก็ไม่ได้ฟังขอให้พระเจ้าอวยพรในทุกๆคนที่ประสบกับปัญหานี้ไม่ว่าจะคนไทยหรือทั่วโลกก็ตามค่ะขอให้ทุกคนเนี่ยมีความอบอุ่นใจเชื่อมั่นในใจว่าสักวันหนึ่งเราจะกลับมาได้อย่างแข็งแรงค่ะ
อา ครับแล้วก็แน่นอนเราเองก็ต้องอวยพรให้ น้องโมเอง ปีใหม่ที่กำลังจะถึงนี้ก็ต้องมีสิ่งดีๆเข้ามานะครับแล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นแล้วก็เป็นที่รักของทุกคน
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ยิ่งๆขึ้นด้วยนะครับ
เย้ขอบคุณค่ะ
ครับ เอาละครับ เราพูดคุยกับโมมาถึง4เทปแล้วเทปนี้เราจะมาสรุปความเป็นตัวตนของโมที่ได้ชัดเจนที่สุด
<coughs> ค่ะ
โมเองเนี่ยอยู่ในวงการมานานผ่านเรื่องราวมาเยอะทั้งเรื่องดีเรื่องร้าย แต่ครั้งหนึ่ง จะบอกว่าผมได้รู้จักกับน้องมานานเป็น10กว่าปีแล้วเนาะเรารู้จักกันมานานแล้วก็
ค่ะ
ทุกครั้งที่เราร่วมงานกันผม ประทับใจทุกครั้งแล้วก็น้องเป็นคนน่ารักเสมอต้นเสมอปลายแล้วก็ เป็นคนตรงๆที่ หาได้ยากนะครับในวงการนี้จริงๆพี่เองทำงานตรงนี้มานานนะ30กว่าปีใช่ไหม มันเจอคนที่จะเรียกว่า ไม่เฟกอะค่อนข้าง ไม่เยอะนะเอาจริงๆ
ในสมัยก่อน สำหรับ หัวข้อนี้นะคะในสมัยก่อนใช้ชีวิตยากมากๆพี่ตุ้ย
อืม
คือในยุคที่โมเป็นนางเอกหรือว่าช่วงนั้นนะคะ
อืม อืม
ทุกคนจะหวังว่านางเอกต้องเรียบร้อย แล้วผู้ใหญ่หลายๆคนเนี่ย เราจะสามารถต่อยอดได้เราจะมีละครต่อได้หรือเขาจะคิดถึงเราเป็นอันดับแรกได้เนี่ยหรือ
อืม
ไม่ว่าจะงานอะไรก็ตามเราจะต้องเป็นคนประจบประแจง
อืม ซึ่ง
ซึ่งโมอ่ะไม่เป็น
ไม่เป็นเออ
มันจะสวนทางซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราแปลกแยกหรือเปล่าแต่เราฝืนใจตัวเองไม่ได้คือโมมีความรู้สึกว่า
อืม
อันนี้โมไม่ได้พูดเล่นๆนะคะโมพูดจริงๆนะคะ
อืม ครับ
โมมีความรู้สึกว่าโมอ่ะเป็นกระเทยข้ามเพศ
ทำไมอ่ะ
โมมีความรู้สึกนึกคิดทุกอย่างเหมือนกระเทยหมดเลยที่ อาจจะโชคดีตรงที่โมได้ อวัยวะมาฟรีโดยไม่ต้องผ่า
อื
แต่นอกนั้นโมมีความคิดเหมือนกระเทยทุกอย่าง
ม ซึ่งมันทำให้เราอยู่ในวงการได้ยาก
ณเวลานั้นค่ะ แต่พอณเวลานี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่เราอยู่สบายจังเลยเพราะว่า
อืม อืม
ด้วยความที่เราไม่เคยประจบประแจงซ้อพลอหรือไปเลียแข้งเลียขาใคร
อืม ครับ
ณช่วงเวลานั้นเราอาจจะยังมองไม่ค่อยเห็นว่า ผู้ใหญ่คนไหนเนี่ยที่เขามีปฏิกิริยาที่จริงใจต่อเราเนี่ยแบบไหนเรามองไม่ออก
อืม
แต่พอวันเวลามันผ่านไปอย่างเราเองอ่ะพี่ตุ้ยอย่างเช่นเราสองคนนะคะ
ครับ อา
คือ พี่ตุ้ยก็เข้าใจใช่ไหมว่าหนูเป็นคนแบบนี้อ่ะ
ใช่ เออ
มัน หนูก็เลยรู้สึกว่า มันรู้สึก แปลกใจเชิงตื้นตันและดีใจด้วยนะว่า
อืม
ผู้ใหญ่ที่มองหนูว่าหนูไม่ได้มีพิษมีภัยแล้วการที่หนูไม่ได้หวานไม่ได้ไปเลียไป
อืม อืม
อะไรอย่างนั้นน่ะมันคือสิ่งที่เรียวที่สุดแล้ว
ใช่
มันคือสิ่งที่ไม่ได้ซับซ้อน อ่านเรายังไงก็อ่านได้อย่างนี้แหละ แล้วปรากฏว่าพอในยุคปัจจุบันเนี่ย
อืม
ผู้ใหญ่ที่มีวุฒิภาวะมีคุณวุฒิวัยวุฒิผ่านเรื่องราวต่างๆมามีประสบการณ์ต่างๆมาแล้ว ถูกนับถือว่าเป็นผู้ใหญ่แบบอย่างเช่นพี่ตุ้ยจริงๆเนี่ย
อืม โอ้ขอบคุณครับ
ในหลายๆคน
ครับ
รักโมมาก
อือฮึ
โมก็รู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากที่ถึงวันนั้นโมจะแบบไม่จำเป็นจะต้องไปแบบสร้างภาพว่าโมเป็นคนหวานใส่ใครแต่พอณวันนี้
อืม
ครึ่งชีวิตแล้วและในวันข้างหน้าโมจะมีมิตรแท้ที่ดีแบบนี้แล้วคอยเอ็นดูโมแบบนี้
จริง จริง
โดยที่เราไม่ต้องเสแสร้งและไม่ต้องเฟกเนี่ยโมรู้สึกอุ่นใจจัง
ๆจริง
อย่างหลายๆคนอาจจะบอกว่าเมื่อก่อนเราอาจจะมีเพื่อนเยอะเมื่ออายุเยอะเราจะมีเพื่อนน้อย
อา ใช่
โมมีความรู้สึกว่าคำนี้มันใช้กับโมไม่ได้เมื่อก่อนโมมีเพื่อนน้อยแต่ทำไมไม่รู้อะณปัจจุบันอะโมมีเพื่อนที่จริงใจที่สามารถจะเล่าได้ทุกเรื่องแล้วมีผู้ใหญ่ที่แบบเราไว้ใจกันและกันเนี่ย
อืม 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 อือฮึ
เยอะ
จริง
โมขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ขอบคุณพี่ๆเหล่านี้ทุกๆคนรวมถึงพี่ตุ้ยด้วยค่ะ
โอ๊ยดีครับ
จริงๆนะคะ
ขอบคุณโมด้วยที่เป็นตัวของตัวเองแล้วก็
จริงๆค่ะ
เป็น ดาราที่เราเชื่อใจได้ว่าน้อง น้องขายฝีมือขายความสามารถแล้วก็ ขายความเป็นตัวของตัวเองจนกระทั่งครั้งหนึ่ง เราต้องมอบรางวัลให้โมในสมัยที่พี่ทำหนังสือนิตยสารโอเคอวอร์ดนะเราให้รางวัลเป็นเซเลบริตี้เป็นนักแสดงที่สื่อมวลชนให้ความสนใจให้ความประทับใจให้ความรักให้ความ
ค่ะ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่โดนถูกสัมภาษณ์เยอะ
ใช่ไหม
มาก ช่วงปีอ๋อประมาณ5 ปีนั้นนะคะ
2000 2008นะได้
ช่วงนั้น
เฟร็ดบัฟ ใช่ไหม
จนทุกวันนี้ค่ะก็ยังเป็นบุคคลที่นักข่าว
ใช
เข้าหาตลอด
่
อาจจะเพราะอย่างที่บอก
อือฮึ
โมไม่ต้องมานั่งสร้างเรื่องสร้างราวอะไรมากมาย
อืม
ถามมาไงตอบอย่างนั้นแล้วโมตอบแต่เนื้อโมไม่ตอบน้ำ
แต่ว่าแน่นอนว่าในวงการบันเทิงมันก็จะมีนักข่าวหลายประเภทมีอยู่ช่วงหนึ่งที่โมก็จะมีปัญหากับสื่อมวลชนอยู่กลุ่มใหญ่เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ช่วงนั้นใช้ชีวิตลำบากไหมครับโม
ช่วงนั้นเนี่ยจะว่าลำบากก็ในส่วนหนึ่งค่ะจะลำบากตรงที่ว่า
อืม
คนที่เขาไม่เข้าใจเราหรืออาจจะมีผลกระทบจากคำพูดที่ตรงเกินไปของเรา
อืม อืม ครับ
อันนั้นอ่ะเราอาจจะ อยู่กันอย่างแบบ ไม่สนิทใจแต่ถามว่ากับต้นสังกัดของเราเรามีปัญหาไหมหรือเราอะไรไหมไม่มีเลย
อืม มีไหมไม่มี
ใช่ค่ะ
ผู้ใหญ่ไม่ได้ว่าอะไร
ผู้ใหญ่ก็เห็นว่ามันเป็นกระแสหนึ่ง
อื
พี่ตุ้ยเชื่อไหมว่าตอนที่นักข่าวแบนโมถ่ายละคร5เรื่อง
ม จริงเหรอ
ใช่
อ้าว
ผู้ใหญ่บอกแค่ว่า ความตรงไปตรงมาหรือความจริงอ่ะไม่จำเป็นจะต้องพูดทุกอย่าง
อืมอืมอืม
แต่ไม่ได้ว่าเธอที่พูดไม่ดีนะ
อืม
ที่พูดไปมันผิดไม่มีเลยค่ะ
อืม
เขาแค่เตือนว่าไม่จำเป็นจะต้องพูดทุกอย่าง
อืม
ค่ะ
แต่มันกลับทำให้เรามีงานละครเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วมันก็จะมี พี่ๆนักข่าวแตกกันเป็นสองสาย
อืม อืมอืม
คนที่ไม่เอาเลยกับคนที่
อืม
ก็ เฉยๆปกติ
อืม
และถูกเจ้านายสั่งมาด้วยซ้ำว่าเราจะไม่แบนน้องเขา นั่นก็คือพี่ติ๋มทีวีพูนี่แหละค่ะ
อืม
พี่ติ๋มบอกว่ากับนักแสดงที่เรารัก
อืม
แล้วมีความผูกพันกันมา เราจะไม่ทำร้ายเขา
อืม อืม
อาจจะด้วยความที่พี่ติ๋มกับคุณพ่อ สนิทกันแล้วโมกับพี่ติ๋มก็สนิทกัน
อืม ครับ
เอ็นดูกันก็เหมือนโมกับพี่ตุ้ยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อะไรประมาณนั้น ก็เลยจะมีผลกระทบแค่นิดๆหน่อยๆในแบบที่โมยังพอรับได้ แล้ว
แต่ว่ามีไปอิเวนต์มีงานอิเวนต์ด้วยใช่ไหมช่วงนั้นที่โม
งานอีเวนต์เนี่ยก็จะมีเฉพาะคนที่เขาอ่ะไม่เอาจริงๆ ไม่เอาจริงๆอะนะคะก็ไม่มาส่วนคนที่ยังที่เป็นกลางหรืออะไรเงี้ยค่ะที่เขายังรักเราเขาก็มาเพราะฉะนั้นก็มันก็ยังใช้ชีวิตปกติใช่ค่ะ
อืม อืม ก็มา ก็ยังลงข่าวอยู่อืม ก็
ก็มีความรู้สึกว่าดีซะอีกตรงที่ว่าจาก10สำนักที่เคยด่าเรา
อืม
คือโมเนี่ยต้องยอมรับว่าข่าวด่าเยอะมากกว่าชม
เออ
อยากสมมุติว่าถ้าทั้งหมดมันมี10สำนักถ้าแบนเราไปสัก5อ้าว
เออ
เหลือแค่5เองนะ
ที่ด่าเรา <laughs> โอเคคิดบวกมาก
ที่ด่าเราใช่ ใช่ ใช่ใช่
<laughs> โมเป็นคนคิดบวกนะ
<laughs> มันดีเลยอ่ะกลายเป็นเราไม่ต้องไปโดนด่าซ้ำซากบวกไปอีก5เพื่อเป็นการทับถมให้เรื่องนั้นมันกลายเป็นแบบเฮ้ยมันน่าเชื่อถือว่ะหรืออะไรเงี้ย
เออ อืม เออแต่ว่า ต้องถามว่าในขณะเดียวกันโมเองก็ผ่านมรสุมมาหลายๆเรื่องอย่างที่บอกค่ะอะช่วงนั้นก็ มีเป็นโรคซึมเศร้าด้วยใช่ไหมครับ
ณช่วงนั้นตอนที่โดนแบนคือจริงๆแล้วโรคซึมเศร้าเนี่ยมันเป็นกับโมมานานมากตั้งแต่เด็กแต่โมมารู้ตอนโตเพราะว่าครอบครัวโมไม่สมบูรณ์ไงคะ
อะฮะ แต่ก่อนหน้านั้นมันไม่มีเอฟเฟกต์ไม่มีผลกระทบกับชีวิต
มีค่ะมีแต่เราไม่รู้จักโรคนี้เลยสมัยก่อนโรคนี้ไม่ได้เป็นที่ยอมรับในประเทศไทยและไม่มีใครรู้จัก
มีเหรอ
แต่โมเนี่ยเป็นคนชอบค้นหาตัวเองว่าอาการเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรอะไร
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นอาการของโรคซึมเศร้าเนี่ยมันจะอยู่กับโมตั้งแต่เด็กเลยแหละเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ทะเลาะกันให้เห็นบ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีการแย่งไปไว้ตรงไหนอย่างที่เล่านะคะ
อา
มันก็จะมีอาการแบบนี้แต่ส่วนของในเรื่องที่ตอนที่โมประสบ กับเรื่องที่ มีปัญหากับนักข่าวโมก็ไม่ได้นิ่งนอนใจด้วยความที่โมรู้ว่าโมเป็นเด็ก
อืม อืม
ส่วนหนึ่งเนี่ยยังไงเด็กก็ต้องขอโทษผู้ใหญ่
อืม
ไม่ว่าจะผิดมากผิดน้อยตรงมากตรงน้อยหรือยังไงก็ตาม
อืม
เราในฐานะที่เป็นเด็ก
ครับ
ตอนนั้นโมจำได้ว่าโมไปเที่ยวอังกฤษ
ครับ
โมอยู่เฉยไม่ได้ค่ะอยากขอโทษ มันเป็นอะไรไม่รู้มันต้องขอโทษมันต้องขอโทษถึงแม้ว่าเราจะมีเหตุผลของเราแต่มันต้องขอโทษเพราะมันมีผลกระทบต่อจิตใจคนอื่นโมอัดคลิปที่อังกฤษยาวมากถ้าทุกวันนี้อาจจะไป
อืม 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 อืม
search Google อาจจะเจอก็ได้แต่โมไม่เคยหานะคะยาวมากเพื่อขอโทษพี่ๆนักข่าว
อืม อืม
ซึ่งตรงนั้นก็เป็นการปลดล็อกไปได้นิดนึงกับพี่ๆนักข่าวบางกลุ่มอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พอมาปัจจุบัน
อืม ครับ
พอสังคมมันเปลี่ยนไปมันเป็นยุคของโซเชียล พี่ๆนักข่าวเหล่านั้นกลายเป็น หัวหน้าคนกลายเป็นหัวหน้าแผนกเป็น เจ้าของรายการอะไรกันไปครีเอทีฟอะไรอย่างงู้นอย่างนี้
อือฮึ
ส่วนนักข่าวทุกวันนี้ก็จะเป็นนักข่าวรุ่นน้องซึ่งจะอายุน้อยกว่าโมเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็จะเลยกลายเป็นแบบ
อืม ครับ
happy แล้ว
อือฮึ
ในส่วนที่ผู้ใหญ่ที่เคยแบนเรา
ครับ
เขาก็โอเคกับเราแล้ว
อือฮึ
ในส่วนของน้องๆเขากลับเห็นเราเป็นเหมือนแบบเฮ้ยฉันดูเธอมาตั้งแต่เด็กฉันอยากสัมภาษณ์เธออะไรอย่างเงี้ย
เออ
ฉันเล่นเป็นวินตาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นความน่ารักแบบนี้ค่ะใช่
เออ ครับ ถ้าจะถามถึงช่วงที่หนักที่สุดในชีวิตของโมปัญหาของโมเนี่ย
ค่ะ
ช่วงไหนครับที่โมรู้สึกโอ้ ไม่ไหวแล้วอย่างที่โมเคยบอกว่าเฮ้ยเคยคิดที่จะไม่อยากอยู่บนโลกนี้แล้ว
ใช่ ก็ช่วงนั้นแหละค่ะช่วงที่โมเคยแต่งงานแล้วก็เคยหย่าร้าง
อืม
ด้วยปัญหาที่มันเกิดกับเรา แล้วผู้นำครอบครัวของเรา โมก็ไม่ได้อยากจะไปโทษเขาสัก 100% เพราะว่าความผิดของโมมันก็มีนะคะ
อืมๆ ครับ อืม
แต่ที่สำคัญเนี่ย ผู้นำของครอบครัวเราจะแก้ปัญหายังไงให้มันเดินต่อไปได้
อืมอืม
ปรากฏว่าเราสองคนเนี่ยไม่เก่งพอที่จะแก้ปัญหาและเดินก้าวข้ามปัญหานั้นไปได้
อืม อืม
มันก็เลยมี ความทุกข์ ความเจ็บปวดเพราะเราได้ไปฝากชีวิตของเรา
ไว้กับคน
ไว้กับเขาแล้ว
อืม
ทั้งที่มันเป็นเรื่องที่ผิดนะคะ
อืม
เราไม่ควรเอาชีวิตเราไปแขวนไว้กับใคร
ครับ
จริงๆแล้วชีวิตเราเนี่ยแขวนอยู่กับพระเจ้าเนี่ยถูกแล้ว
ครับ
แต่ด้วยความเป็นวัยรุ่นด้วยนะคะ แล้วก็อะไรหลายๆอย่างเราก็เชื่อในความ เป็นสุภาพบุรุษในหลายๆอย่างของเขาที่อยากจะรับผิดชอบเราในวันที่เราโดนถาโถมโอเค
อืม ครับ
เขาก็ มาขอเราแต่งงาน แต่งงานเสร็จผ่านไปเนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวที่เรา มีปากเสียงบ้างไม่มีมันมีทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดีสะสมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ ครับ
จนถึงวันนึงเนี่ย มันถึงทางตัน
อืม
แล้ว ความตันนั้นเนี่ย ในความคิดของโมคิดถ้าสมมุติโมเป็นผู้นำนะคะ
ครับ
โมคิดว่าโมเอาอยู่กับสถานการณ์แบบนี้เราสามารถไปต่อได้ความรักของเรามันมากพอ
อืม อือฮึ อือฮึ
แต่ว่าในทางกลับกันเราไม่ทราบไงคะว่า กฎกติกาเงื่อนไขของอีกคนนึงเนี่ย เขาเป็นยังไง
เป็นยังไงอือฮึ
ใช่ มันก็เลยต้องจบลง
งั้นแสดงว่าปัญหาเรื่องความรัก ในชีวิตโมเป็นปัญหาที่ใหญ่ที่สุดหนักที่สุดในชีวิตนั้นๆ
ณเวลานั้นนะคะ
ครับ
มันหนักตรงที่ โมดันตัดสินใจ รับประทานยา
อืม
มันหนักตรงนั้นนะคะถ้าโมไม่ทำวันนั้นชีวิตมันก็จะเหมือนคนปกติแต่ณวันนั้น
อืม
โมอยู่ไม่ได้แล้ว
เราไม่อยากอยู่แล้ว
ไม่อยากได้ยินคำไหนที่มันเสียดสี หรือว่าคำไหนที่มันทิ่มแทงใจณเวลานั้นความรู้สึกของโมอ่ะเหมือนก้อนหัวใจของโมออกมาอยู่ที่พื้นแล้วเขาเหยียบขยี้ลงไปอย่างเงี้ย
อืม
มันสุดแบบ ตายตายก็ได้อ่ะตอนนี้เจ็บเหมือนตอนตายเลยอ่ะเจ็บเจียนตายมันเป็นอย่างเงี้ยจากคำพูดของคนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
พอโมมาคิดได้ก็ โตแล้วมาคิดได้
อืม
นึกกลับไปเลยว่า
ไม่น่าทำ
ถ้ามันเป็นตอนโตเนี่ยนะฉันจะไม่มีวันเอาช่วงชีวิตหนึ่งของฉันเนี่ย
อืม
ไปเสี่ยงชีวิต กับผู้ชายหนึ่งคนนะคะ
อืม
ไม่มีทางเลยอะ
ครับ
ไม่มีทาง
งั้นต้องถามว่าโมก้าวผ่านทุกปัญหาทุกเรื่องราวหนักๆในชีวิตมาได้ยังไงอะ
โมมีพระเจ้าแล้วก็คุณพ่อ ที่รักโมมากๆคือในหลักของคริสเตียนนะคะ
อืมครับ
มันจะ ไม่เหมือนกับ ทางพุทธ
พุทธศาสนา
ในเชิงที่ว่า
อืม
เรื่องของ กรรมที่เราทำกันไว้เรื่อง
ครับ
เวรกรรมที่มีต่อกันการทำบุญที่ทำร่วมกันมาในสิ่งเนี้ยคริสเตียนจะไม่มี
อืมครับ ครับ ครับ
ก็คือ โมผ่านมาได้เพราะ ในช่วงไหนที่ โมรู้สึกตันโมรู้สึกเคว้งคว้างโมรู้สึกไม่ได้รับความรักหรืออะไรต่างๆเมื่อโมเข้าใกล้กับศาสนาพระเจ้าเทพระพรลงมาเยอะอวยพรโมในหลายๆด้าน
ครับ อืม ครับ
แล้วก็เติมเต็มหัวใจโมจนมันล้นไปด้วยความรัก
อืม
เรามีความรู้สึกว่าเรากลับมาได้โดยที่ ศักยภาพของตัวเราเองอะมนุษย์ตัวเล็กๆอย่างโมทำไม่ได้หรอกค่ะ
ครับ
ถ้าไม่ได้จากพระเจ้า
ครับตะกี้โมบอกว่ามีคุณพ่อที่คอย support คุณพ่อที่คอยอยู่ข้างๆด้วยใช่ไหมครับเลยทำให้ผ่านเรื่องราวแย่ๆมาได้แต่ว่าปัจจุบันนี้พอคุณพ่อไม่อยู่แล้วมันส่งผลกระทบอะไรกับชีวิตโมไหม
ใช่ ค่ะ ตอนที่คุณพ่อไม่อยู่เนี่ย ก็ เรียกว่า <coughs> หนักกว่าช่วงที่แต่งงานอีกค่ะ อันเนี้ยคือหนักของแท้ที่สุดในชีวิตเพราะโมไม่เคยคิดเลยว่า พ่อจะเสีย
แต่หนนี้เราไม่ได้ทำร้ายตัวเองแล้ว
ใช่
เราโตแล้วเราอยู่ได้แล้ว
ใช่แต่ว่า
อืม
ด้วยลูกที่ไม่เคยเห็นคุณพ่อแก่ คุณพ่อแต่งตัววัยรุ่นทั้งที่คุณพ่อ70
อืม อืม ครับ
คุณพ่อใส่แหวนเต็มเลยคุณพ่อทำตัวกระฉับกระเฉงพยายามทำตัวยังไงก็ได้ที่ทำให้ลูกรู้สึกว่าเขาจะอยู่กับเราไปอีกนานๆอ่ะแต่
เออ อืม ครับ
พูดตรงๆว่าสังขารเขามันเป็นไปตามธรรมชาติอะค่ะ เขาก็สูบบุหรี่เยอะทานกาแฟเยอะ
อืม ครับ ครับ
เครียดคิดงานเยอะเป็นคน perfectionist คืออะไรผิดพลาดหน่อยก็เครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นข้างในของเขาเนี่ยมันไปหมดแล้วเป็นมะเร็ง
อืม
เป็นมะเร็งต่อมลูกหมากปอดเนี่ยก็แย่เพราะว่าสูบบุหรี่หลายๆอย่าง
อืม
แต่ความที่เราไม่ได้เห็นข้างในเขาไงคะเราเห็นแต่รูปลักษณ์ข้างนอกเขาเราคิดว่าพ่อจะอยู่กับเราได้อีก20ปี
เราไม่รู้ อืม อืม
แน่ๆปรากฏว่าเฮ้ยตรวจออกมาเจอแล้ว stage 4แล้วอะ โห
อืม
ทำไงดีอะ พอพ่อเป็นแบบนั้นเนี่ยคุณพ่อดันเป็นคนที่
ครับ
ไม่ฮึดอะค่ะคุณพ่อเป็นคนใจเสาะ
อืม อืม
คุณพ่อเป็นคนแบบอ่อนแอในใจลึกๆอ่อนแอ
อืม ครับ
แล้วก็ เหตุการณ์ระหว่างที่คุณพ่อป่วยมันเป็นอะไรที่เร็วมากป่วยปุ๊บ สักพักเคลื่อนย้ายไม่ได้สักพักติดเตียงสักพักร้องไห้เพ้อ
อืม
โวยวายคือสภาพคุณพ่อน่าสงสารจัดมากๆพี่ตุ้ยหนูดูไม่ได้หนูวิ่งขึ้นข้างบน
ซึ่ง อยู่ด้วยตลอดใช่ไหม
หนูต้องอยู่ค่ะ หนูมองไม่ได้เพราะหนึ่งคือซึมเศร้ามันเริ่มหนักแล้วจากการที่คุณพ่อเป็นแบบเนี้ยเริ่มหนักแล้ว
มีผลกระทบกับชีวิตเราโดยตรงเลย
ใช่ค่ะ โดยตรงเลยค่ะเพราะชีวิตนี้หนูไม่มีใครแล้วไงคะที่แบบสนิทใจขนาดเนี้ยเราอยู่กับคุณพ่อเป็นเพื่อนคู่คิดกันมาเนี่ย
อา ครับ
เป็นแบบปกป้องหนูโดยตลอด
อืม
คุณพ่อน่าสงสารแบบ ถึงขนาดแบบ ร้องไห้โอดโอยเพราะว่าทรมานกับการปวดกระดูกกับการที่เขาเห็นสภาพตัวเองเคลื่อนย้ายตัวเองไม่ได้เขารับไม่ได้ค่ะคนที่มันเคยแบบเป็นนักต่อสู้ทางการเมืองเป็นนักกีฬานักฟุตบอลมหาลัยมาตลอดเขารับไม่ได้แล้วมีวันหนึ่งเขาถามมาว่าร้องไห้หนักถามมาว่า
อืม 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 ครับ
น้องพอจะมีงบสัก 25,000 ไหม ก็ถามว่าคุณพ่อจะเอางบ
อืม
25,000 ไปทำอะไร
ครับ
คุณพ่อบอกว่าคุณพ่อจะของบ 25,000 ไปซื้อปืนเถื่อนได้ไหมคุณพ่ออยู่ไม่ไหวแล้วคุณพ่อทรมานจริงๆพี่ตุ้ยคิดว่าหนูได้ยินอะ
โอ้ อืม
ไม่ได้อะ หนูวิ่งขึ้นบ้านเลยอะ ไม่ได้
คือตอนนั้นมอร์ฟีนอะไรเอาไม่อยู่แล้ว
เอาไม่อยู่พี่
อือ
คือรับมอร์ฟีนไปปุ๊บเพ้อ
อืม
ฝันในแบบที่ไม่ได้บวก ฝันในชนิดที่ว่าตื่นขึ้นมาแล้วบอกกับหนูว่าวันหลังอย่าทำแบบนี้กับคุณพ่ออีก
อืม
น้องให้ใครมาจับตัวคุณพ่อขึ้นรถตู้ไป
อะฮะ
วนไปเอาคุณพ่อปิดตาวนไปวนไปแล้วขู่คุณพ่อจะฆ่าคุณพ่อแล้วมาส่งที่บ้าน
อืม
คุณพ่อคิดถึงน้องอย่าทำกับคุณพ่อแบบนี้อีกเราเป็นพ่อลูกกันอย่าทำอีก
อืม
นั่นคือความฝันล้วนๆซึ่งมันฝังลงไปในความเชื่อของเขาก่อนตายค่ะ
อืม อืม
ว่าลูกทำร้ายเขาหนูเสียใจมากเลยพี่ตุ้ยซึ่งหนูทำอะไรไม่ได้หนูได้แต่บอกเขาว่าคุณพ่อฝันนะในความเป็นจริงอ่ะไม่ได้เป็นแบบนั้นแต่อธิบายยังไงเขาก็ไม่เชื่อเพราะฤทธิ์ยาเนี่ยมันทำให้เขาไขว้เขวไปหมดแล้วอะค่ะ
อืม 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 อื ม
มันแย่มากจนทำให้ พอคุณพ่อเสีย โมเหมือน จิตหลุดวิญญาณหลุด
อืม
โมเป็นใครไม่รู้เหมือนเป็นมีแต่ร่างกายไม่มีวิญญาณโมไม่มีสติโมทำอะไรไม่ถูกโม จัดงานศพแบบที่ว่าต้องขอร้องให้พี่ที่โบสถ์ช่วยจัดให้หน่อยได้ไหมโมทำได้แค่เพียงอย่างเดียวคือยืนสวัสดีสวัสดีกับ
อืม อืม
อ่านประวัติคุณพ่อเป็นอ่านเขาเรียกว่าอะไรคะคำไว้อาลัยคุณพ่อ
อื ม ครับ
ทำได้แค่นั้นโมไม่สามารถยิ้ม หรืออย่างอื่นทำไม่ได้มันจะร้องไห้มันทำไม่ได้
อืม
ไม่ได้เลย พอทีนี้เนี่ยช่วงนั้นเนี่ยโมป่วยติดเตียงเลยค่ะ ติดเตียงไปเลยเพราะว่าเหลือคนเดียวละในโลก
อืม เออ
ไม่เหลือใครละ
ครับ
ติดเตียงแบบเป็นเดือนเดือน
อ
นอนอยู่กับพื้นืฟูกปูกับพื้นข้างๆคือตู้เย็น
ม ครับ
เดินถัดไปคือโต๊ะกินข้าวข้างๆคือที่ชาร์จมือถือกับมือถือมีน้ำมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้แม่บ้านคอยขึ้นมาดูว่า
อืม
กินข้าวดีอยู่ไหมให้เพื่อนคอยเวียนมาดูว่าตายหรือยัง
อืม ครับ อืมแต่ในที่สุดก็ผ่านจุดนั้นมาได้นะครับแล้วก็
ใช่ ผ่านจุดนั้นมาได้เพราะพระเจ้าอีกเหมือนกันด้วยความอย่างที่บอกเราไม่มีเวียนว่ายตายเกิดวันหนึ่งที่เราแข็งแรงด้วยความที่เวลามันช่วยเยียวยาเราคนรอบข้างเยียวยาเราญาติพี่น้องพ่อแม่เยียวยาเราบวกกับเราคิดแล้วว่าคุณพ่อมีความสุขแล้วที่ได้ไปอยู่กับพระเจ้าเพราะฉะนั้นจบ
อืม อืม ครับแต่ว่าหลังจากนั้นก็คือทำให้ความสัมพันธ์ของโมกับคุณแม่ก็พัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นด้วยนะครับ
ดีขึ้นใช่ค่ะ ใช่
รวมไปถึงตอนนี้ โมก็น่าจะมีคนข้างๆคอยดูแลอยู่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็น่าจะอย่างที่ทราบๆกันก็เป็นคนนอกวงการ
ใช่ ใช่ค่ะ
ช่วยมาเติมเต็ม
ก็เข้ามาในช่วงที่คุณพ่อเสียแล้วช่วงนั้นโมคือสภาพเหมือนลูกหมาตัวหนึ่งนะคะโมก็เกรงใจเขาเหมือนกันว่าตอนที่เขารู้จักโมเขารู้จักโมในแบบนักแสดง
อืม อืม ครับ
พอเขามาเห็นสภาพโมวันที่เจอตัวโมจริงๆอะโมนอนอยู่กับพื้น โมเกรงใจเขาเหมือนกันว่าเฮ้ยเขาจะดูแลเราได้เหรอเขาจะอยู่กับคนแบบเราได้ไหมปรากฏว่าวันนั้นถึงวันนี้เป็นเวลา1
อืม ครับ
ปีเขาไม่เคยหายไปไหนจากโมเลยค่ะ
อืมก็ต้อง
ขอบคุณมากๆขอบคุณค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับโมด้วยนะแล้วก็ขอให้ ความรักครั้งใหม่ของโมประสบความสำเร็จแล้วก็มีคนที่ดูแลโมไปตลอดแล้วก็
ค่ะ
มีคนมาทดแทนคุณพ่อ
ใช่
ให้ความอบอุ่นให้ความรักแล้วก็มอบสิ่งดีๆให้ในชีวิตแล้วพี่ก็เชื่อว่าโมจะต้องเจอแต่เรื่องดีๆจากนี้ไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอเป็นกำลังใจ
ที่โชคดีกว่านั้นคือแฟนโมเนี่ยเป็นคริสเตียนเหมือนกันเพราะฉะนั้นเวลามีความเชื่อเหมือนกันเนี่ยเราจะไม่ทะเลาะกัน
โอ้ดีจัง ดีมากนะครับ
ไม่เคยทะเลาะเลยเป็นแฟนคนแรกเลยนะคะที่ไม่เคยทะเลาะกัน
ขอให้เป็นอย่างนั้นตลอดไปนะครับ
<laughs> ค่ะ ไม่กล้าทะเลาะแล้วค่ะเดี๋ยวมาตรฐานเสีย
<laughs> ดีมาก
ค่ะ
เอาละครับก็มาร่วมให้กำลังใจกับ
ค่ะ
น้องแตงโมนะครับแล้วก็ สามารถอย่างที่บอกคือเข้าไป สั่งซื้อสินค้าได้ในเพจ
ได้ค่ะ ค่ะ
ใน IG ของโมใช่ไหม
ก็หลักๆแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานในวงการงานธุรกิจหรือว่าการเรียนหรืออะไรต่างๆก็ชีวิตประจำวันของโมเนี่ยโมอยากให้เกาะที่ melonp underscore official melonp dot official นะคะแล้วก็มันจะมีวารันตีติ๊กถูกอยู่ตรงด้านหลังคือ IG หลักของโมตรงนั้นอันเดียวนอกนั้นคือปลอมทั้งหมดนะคะ
อื ม มี IG ปลอมให้ระวังด้วยนะ
ใช่ใช่เพราะว่าเมื่อก่อนมันจะมีปลอมแล้วไปหลอกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็
ครับ
ขอให้มีวารันตีติ๊กถูกสีฟ้าอันนั้นค่ะ
ครับเอาละครับก็ต้องขอขอบคุณแตงโมนะครับที่อยู่พูดคุยกับเรามาถึง5 เทปแล้วก็ต้อง
ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ให้โอกาสค่ะ
โอ้ขอบคุณมากๆแล้วก็หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้รู้จักตัวตนของผู้หญิงคนนี้แล้วก็เข้าใจเธอมากขึ้นแล้วก็มอบความรักให้เธอได้มากกว่าเดิมด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับเราทั้งสองคนตอนนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมีโอกาสหน้าพี่จะเชิญมานั่งคุยอีกนะครับ
ค่ะ ยินดีค่ะยินดีค่ะ
มาดูกันว่าเอ๊ะต่อไปชีวิตของโมจะพัฒนาขึ้นไปขนาดไหนมีผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ๆนะเรามาคุยกันนะครับ
ได้ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สำหรับค่ำคืนนี้ก็ ราตรีสวัสดิ์แล้วก็สวัสดีปีใหม่นะครับอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณผู้ฟังด้วยครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
พูดคุย เล่าหลากหลายเรื่องราวที่น่าสนใจในอดีต กับรายการเรื่องเก่าที่เรารัก